ท่านอาจารย์มันเยอะจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นในนี้กันแน่ โดยทั่วไปแล้วจำนวนรูปแบบของเต๋านั้นจะแสดงถึงการฝึกฝน แต่ข้าไม่เคยได้ยินว่ามีใครสามารถสร้างรูปแบบเต๋าได้หลายรูปแบบในระดับแรกของนักบุญเลย เป็นไปได้ไหมว่ากายาแห่งความว่างเปล่าในรุ่นของเจ้านั้นจะมีความแตกต่างออกไป รูปแบบที่เยอะขึ้นนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งดีเสมอไป พอแล้วเจ้าออกมาได้แล้ว ความสามารถของไอ้เจ้าหนูนี่อาจจะสูงกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ก็ได้
งึมงำงึมงำ
เอ๊ะ นี่มันเสียงอะไรกัน
มางึมมางำมางึมมางำมางึมมางำ
เอ๊ะ เจ้าเด็กสารเลว มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ เหมือนว่าข้าจะสัมผัสได้ เจตจำนงแห่งการทำลายของสวรรค์และโลก นี่อาจจะเป็นบันทึกของสวรรค์และโลก หรือว่าหัวของข้าจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหลังจากที่โดนการลงโทษจากทันสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ทวารทั้งเก้าของข้าได้เปิดออกแล้ว และเสียงที่ข้าได้ยินก็เริ่มชัดขึ้น มันเหมือนกับว่าส่วนลึกในแก่นเตาของข้านั้นอยู่ภายใต้การลงโทษจากทันสวรรค์ ท่านอาจารย์ หรือว่าข้าจะโดนฟ้าผ่าบ่อยจนสมองของข้าพังไปแล้ว เจ้าเด็กโง่ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยล่ะ เมื่อเจ้าอยู่ในสมาธิ เจ้าจะสามารถสัมผัสได้ถึงเจตจำนง นั่นมันหมายความว่าเจ้าไม่ต้องได้รับการลงโทษจากทันสวรรค์แล้ว และเจ้ายังสามารถเข้าใจแหล่งที่มาของทันสวรรค์ได้อีกด้วย มันจึงไปกระตุ้นพลังงานต้นกำเนิดของทันสวรรค์น่ะ ข้าเข้าใจแล้ว นี่คือที่มาที่ว่าทำไมข้าถึงสามารถใช้สายฟ้าของทันสวรรค์ได้งั้นสินะ การฝึกฝนที่นี่ก็ไม่แย่นะ ข้าว่าเจ้าฝึกฝนที่นี่ก่อน แล้วรอให้ถึงเวลาของการแข่งขันของ3สถาบันใหญ่ เดี๋ยวข้าจะช่วยชี้แนะเจ้าเอง ลูกศิษย์คนเก่งของข้าช่างขยันซะจริงๆ ข้าคิดว่าชูล่าและจิวโย และแม้แต่สถาบันเซิ่งเทียนนั้น จะเป็นเพียงก้าวย่างของเจ้าที่จะทำให้เจ้าไปสู่สถานที่ที่สูงขึ้น สายฟ้าจันทราสะท้อน อัคคีเทพสามบุรุษ ดี พวกเจ้ามารวมตัวกันที่นี่ และแสดงผลของการฝึกฝน1 เดือนที่ผ่านมาให้ข้าดูหน่อยสิ วิชาผูกมัดคชาเทวสวรรค์ มังกรคู่ทลายสวรรค์ นั่นคือทั้งหมดของพวกเจ้าอย่างนั้นหรือ1 เดือนที่ผ่านมาพวกเจ้าไม่ได้พัฒนาอะไรเลยอย่างนั้นหรอ บุปผาโบยบินสังหาร นางรับมันได้ง่ายๆเลยอย่างนั้นเหรออันนี้จ้าการเตรียมการ1 เดือนของข้านั้นล้มเหลวลงแล้วแผนของข้าช่างเปราะบางยิ่งนัก ดีขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังอ่อนแอเกินไป เดือนหน้าจะเป็นการแข่งขันสำหรับศิษย์ใหม่ หากพวกเจ้าไม่สามารถคว้าอันดับหนึ่งมาได้ล่ะก็ พวกเจ้าคงรู้ผลที่จะตามมาใช่ไหม ให้ตายสิ การที่เราฝึกฝนมา1 เดือนแล้วไม่ได้พัฒนาอะไรเลยมันเกิดมาจากท่านไม่ใช่หรือไง ใช่แล้ว นอกจากเฟิงหาวแล้วดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสู้กับผู้หญิงคนนี้ได้เลย ยังไงก็เถอะตอนนี้เฟิงหาวเป็นยังไงบ้าง พี่ซือท่านช่วยทำนายให้ข้าหน่อยได้หรือไม่ พี่ซือท่านได้โปรดช่วยพวกเราหาเบาะแสของพี่หาวด้วย ข้าไม่ได้บอกไปแล้วหรอกงั้นหรือว่าเขาสบายดี
พี่ซื้อน้องเฟิงนั้นจะกลับมาทันการแข่งขันหรือเปล่า ใช่แล้วใช่แล้ว น้องเฟิงนั้นคือกำลังหลักของพวกเรา หากไม่มีเขาแล้วล่ะก็เราจะคว้าที่หนึ่งมาได้ยังไงกัน
เฟิงห่าวนั้นไม่ได้อยู่ในปรากฏการณ์ของสวรรค์ ดังนั้นข้าจึงบอกได้แค่ว่าเขายังสบายดี แต่ข้าไม่สามารถบอกได้ว่า ตอนนี้นั้นเขาอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ว่าตอนนี้เฟิงหาวอยู่ที่ไหน แต่รู้แค่ว่าตอนนี้แอดอยู่ญี่ปุ่นนะ <laughs> อวดอวดอวด